สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน นี่
สวัสดี FC ทุกท่านเจ้า
น้องล่าคนงาม วันนี้ปาน้องล่ามาเล่นน้ำนะครับ แล้วก็หื้อน้องล่าอวยพร FC หื้อสักหน่อยนะครับ สวัสดีปีใหม่เนาะ
สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะเจ้า ขอหื้อมีสุขภาพแข็งแรงเจ้า ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเจ้า
นี่ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย แข็ง <laughs> แรง แรงดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงเนาะ อันนี้กำปอนของน้องล่าเอามาปั๋นฝาก FC นะครับ ส่งท้ายปีเก่าก็ขอหื้อสิ่งตี้บ่ดีเนาะ เป๋นเคราะห์เป๋นภัยทุกอย่างนะครับ ความทุกข์ออกไปจากใจ๋จากก๋ายแหนะ ปี๋ 2566 ตี้ผ่านไป และปี๋ใหม่ 2567 รวย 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 เฮง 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 ทุกท่านครับ อันนี้ก็ขอฝากน้องล่าตวยนะครับ แล้วก็ช่องลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคี ขอบคุณ FC ตี้รับชมแล้วก็กดไลก์กดแชร์ ความตลกคลายเครียดนะครับ มอบเป๋นความสุขหื้อ FC ตี้เคารพรักทุกท่านครับผม